สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวธาตุลม คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรัก EP ที่ 4 ปี 2563 ค่ะ ครอบคลุมการทำนายในช่วงเดือน 7 และเดือน 8 นะคะ ท่านใดที่ติดตามกันมาจะทราบว่า EP ที่ 4 นั้นนะคะ 6 ราศีแรกออกไปตั้งแต่เดือนก่อนนะคะ ส่วน 6 ราศีหลังเพิ่งจะออกตอนนี้ก็ต้องขอโทษสำหรับความล่าช้าด้วยนะคะ เนื่องจากพี่หมอก็มีธุระส่วนตัวนะคะ แล้วก็การตอบดวงส่วนตัวด้วย ดังนั้น จะมีเวลาไม่แน่นอนนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย โอเคค่ะ สำหรับพลังงานหลักนะคะเป็นเกณฑ์ความสัมพันธ์นะคะ ภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักมาทาง LINE แอดได้นะคะ ไพ่เซตนี้นะคะ บุคคลที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับชาวราศีเมถุนนั้นนะคะ ที่เด่นก็คือชาวธาตุไฟนะคะ คือเมษสิงห์ธนู หรือว่าเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เข้ามาในรูปแบบคนคุยนะคะ คนรักเก่า คนรักใหม่ หรือคนที่คุยกันอยู่ปัจจุบันก็ได้นะคะ สำหรับคนโสดค่ะ คนโสดระวังนะคะระวังใจอ่อน สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้ว มันจะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะต้องไปผูกพัน อาจจะเป็นความรักที่คุณรู้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นว่าเขาไม่โสดนะคะ เช่นเขามีแฟนแล้ว หรือเขากำลังมีปัญหากับแฟน ตรงนี้ต้องระวังนะคะ ในเรื่องผิดศีลข้อ3นะ อันนี้คือเตือนเอาไว้นะคะ หรือใครบางคนบอกว่า เอ๊ะ เขาเลิกกับแฟนมาแล้ว แล้วกำลังศึกษาดูใจกับเราอยู่ เช็คให้แน่นะคะว่าเขา สิ้นสุดความสัมพันธ์กันแล้วจริงๆ ไม่เช่นนั้นเนี่ย จะกลายเป็นว่าคุณจะเกิดความเดือดร้อน จะถูกหาว่าเป็นมือที่3ในความสัมพันธ์ของเขานะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ลุ่มๆดอนๆนะคะ อะไรที่มันอยู่ภายในใจเป็นปัญหาที่เคย ประสบพบกันมาก่อนนะคะ เคยมีปัญหาในเรื่องเชิงชู้สาว เรื่องกิ๊กนะคะ เรื่องมือที่3 อะไรประมาณนี้ มันก็ยังวนเวียนอยู่ในหัวของเราอยู่นะคะ อย่าระแวงจนมากเกินไปนะ คือถ้าคุณอยากจะไปต่อก็ให้อยู่กับปัจจุบันและอนาคต อย่าไปอยู่กับอดีตนะคะ ถ้าคุณมีปัญหากันอยู่ คือสุดท้ายก็ยังมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกลับมานะคะ รีเทิร์นกันนะ แต่แนวโน้มความรักของชาวราศีเมถุนไม่ว่าคนโสดหรือคนมีคู่ก็ตามนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงจังหวะแบบ น้ำขึ้นน้ำลงอะค่ะนะ มามาหายหายหรือว่าไม่ค่อยถูกอกถูกใจ กับตัวคุณสักเท่าไหร่ในเรื่องความหวังที่มีไว้นะคะ ถ้าถามถึงในเกณฑ์ที่ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้แนบแน่นมากกว่านี้ไหมนะคะ จากที่ทะเลาะกันอยู่มันมีแนวโน้มที่ดีหรือเปล่า ตรงนี้อาจจะต้องให้เวลาซึ่งกันและกันนะ ตรงนี้เขาอาจจะต้องการเวลาที่ไปทำงานไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้างนะคะ ให้เขาไปใช้ชีวิตของเขา ส่วนเราก็ต้องมีชีวิตของเรามีกลุ่มเพื่อนฝูงของเราเช่นเดียวกัน การมีตัวติดกัน 24 ชั่วโมง ไม่ได้ ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ หรือว่ารีเช็คกันตลอดเวลานะ ถ้าคุณมีธงอยู่ในใจแล้วอะคุณรู้ว่าแฟนคุณเป็นคนเจ้าชู้ หรือเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบให้ยุ่งเรื่องส่วนตัว คุณต้องทำใจนะคะ ความรักเป็นเรื่องของรสนิยมที่แตกต่างกัน ชาวลัคนาราศีเมถุนเองแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ตรงนี้เป็นดวงในช่วงเดือน 7 และเดือน 8 สิ่งที่คุณจะต้องพบเจอนะ ใครบางคนอาจจะมีความรักทางไกลก็ได้นะคะ แต่ว่าเกณฑ์ของการไปมาหาสู่หรือการเดินทางมาเดินทางไปเนี่ยยังถูกผัดผ่อนไปก่อนนะคะ ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันนะคะในช่วงนี้นะ โอเค ตอนท้ายนะคะเราก็มีไพ่ Oracle มาฝากนะคะ คุณสามารถตั้งคำถามในสิ่งที่คุณอยากรู้เป็นคำถามสั้นๆ เช่น yes or no นะคะ ใช่ไม่ใช่นะ แล้วก็เลือกไพ่ได้นะคะ หยิบไพ่ให้ 3 ใบเป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ ใบที่ 1 นะคะ อันนี้ใบที่ 2 ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นใบที่ 3 นะคะ โอเค สำหรับ ท่านที่เลือกใบที่ 1 นะคะ ใบที่ 1 ก็คือ if you believe นะคะ ก็พูดถึงความเชื่อความศรัทธานะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ หรือว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วไม่ว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะ ความรักในแง่มุมไหนก็แล้วแต่ เอาตามสัญชาตญาณของคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นนะ <coughs> ใบที่ 2 นะคะ forgiveness นะ เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะคะ ว่าชาวราศีเมถุนบางคนอาจจะมี เขาเรียกว่าภาพจำเนาะ หรือว่าอะไรที่มันผ่านมาเป็นเรื่องรักซ้อนเชิงรักซ้อนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็การให้อภัยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เราดีขึ้น คุณต้องรู้จักให้อภัยก่อน แต่คุณก็ต้องเลือกนะ ว่าเป็นสิ่งที่คุณแบบให้อภัยได้จริงๆจากใจหรือเปล่า หรือว่าคุณยังหมกมุ่นกับมันอยู่นะคะ แต่อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่ 3 นะคะ communication clearly นะคะ ดังนั้นก็คือในเรื่องของการพูดคุยติดต่อสื่อสาร ถ้าใครกำลังหมางเมินกันนะคะ ไม่ค่อยได้คุยกัน ก็ขอให้มีโอกาสได้เคลียร์ปัญหาใจนะคะ หรืออย่างน้อยส่งไลน์ไปเป็นข้อความก็ได้ อย่ามีทิฐิจนมากเกินไปนะคะ นั่นก็คือทั้งหมดนะคะของชาวลัคนาราศีเมถุน ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังในเรื่องความรักค่อยเป็นค่อยไปนะคะ สนใจดูดวงหรือว่าติดตามพี่หมอเอก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ดูดวง by หมอเอหรือว่า LINE @etaro456 ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ